ค่ะวันนี้เราก็อยู่กันที่บางเสร่นะคะกำลังรอขึ้นเรือที่จะไปเกาะตอนนี้เราก็อยู่บนเรือของทรัพย์สมหวังนะคะกำลังจะออกไปที่เกาะกันเนาะวันนี้จะพาไปเที่ยวเกาะ3เกาะนะคะอย่าพลาดนะสวยๆสวัสดีค่ะชื่อพี่อะไรนะคะ
พี่ชายน้อยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่เรืออะไรนะคะ
ตอนนี้อยู่หาดบางเสร่ครับเรือทรัพย์สมหวัง
ถ้าเกิดสนใจที่จะมาติดต่อนี่ติดต่อได้ยังไงคะ
ติดต่อทางเบอร์มือถือเลยครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนกันก่อนคะ
เกาะเป็ดครับ เกาะเป็ด
อ๋อเกาะเป็ด อีกประมาณใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะ
ประมาณไม่เกิน20 นาทีครับ
อ๋อ โอเค ค่ะพี่เขาก็เป็นเจ้าของเรือนะคะแล้วก็ ขับเรือให้เราไปด้วยตัวเองเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็เพิ่งออกจากท่าเรือบางเสร่นะคะ วันนี้พี่ชายน้อยนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของเรือนะคะ แล้วก็เป็นพี่ชายของปิ่นเองนะคะ จะเป็นคนที่เป็นเรียกว่ากัปตันเรือนะคะ แล้วก็นำพาพวกเราไปเที่ยว
เจ้าของเรือขับเรือด้วยตัวเองเลยนะคะพามา
ค่ะ นี่เราจะกำลังจะถึงเกาะเป็ดแล้วนะคะ จะมีน้องๆแบบลิง มากมายเลยอะค่ะ รอเราอยู่นะคะ
อย่าลบอย่าลบ
เพราะว่าเราเตรียมกล้วยมามากมากมายเหมือนกัน <laughs> เตรียมพอเปล่าไม่รู้ไม่น่าจะพอนะคะเพราะเยอะมากเลยอ่ะ แล้วก็ น้องๆลิงเขาก็แบบน้องสอเขาจะมา เล่นน้ำทะเลด้วยอ่ะเห็นในรูปอ่ะนั่นไง นั่นไงเห็นหรือยังเห็นหรือยัง
โอ้โหเยอะแยะเลย
อ่า ค่ะ ปะการังกันนะคะ เป็นไงคะ เรามีโชเฟอร์นะคะ วันนี้มาเที่ยวด้วยอ่ะคุณบุญโฮม เป็นไงบ้างคะ สวยไหมทะเล
มือไม้อ่อน มือไม้อ่อน
เป็นไงบ้าง
สวยครับ ทะเลน้ำใสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะไปดำน้ำปะคะ
ไปครับ
แน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปดำน้ำดูปะการังกันนะคะ
เกินคุ้มค่ะเกินคุ้มทริปนี้
ไปไหนต่อนะคะพี่ปิ่นไปไหนต่อนะคะ
เดี๋ยวเราไปเกาะครามน้อยก่อน เพราะว่าเราจะไปถ่ายรูปก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเล่นน้ำแล้วแบบเครื่องสำอางเราจะหายไปนะคะ ความงามเราจะหายไปอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยววงเล็บเปลืองเครื่องสำอางต้องแต่งใหม่นะคะ ก็คือ สรุปว่าไปคามน้อยก่อนแล้วกันนะพี่ชายน้อย แล้ว จบด้วยคามใหญ่ค่อยไปเล่นน้ำนะคะ
โอเคค่ะ
ขอแนะนำนะคะเรือน้องใหม่นะคะที่เราจะมาจอดอยู่ที่ท่าเรือบางเสร่ค่ะก็ชื่อว่าเรือทรัพย์สมหวังนะคะเรือลำนี้มาไกลค่ะเพราะว่าเราแบ่งมาจากสมุยนะคะของพี่ชายน้อยนะคะแบบจัดสรรเรือมาลงตรงนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะใกล้กรุงเทพมากเลยอะค่ะเราก็สามารถมาเที่ยวได้นะคะเพราะว่าเกาะสามเกาะเนี่ยก็มีเกาะเป็ดเกาะคามน้อยแล้วก็เกาะคามใหญ่ค่ะ นะคะแล้วก็ที่สำคัญจะบอกว่าราคาย่อมเยาวมากเลยนะคะ ติดต่อผ่านปิ่นได้เลยนะคะเพราะอันนี้จะได้ราคาพิเศษนะคะแต่ถ้าท่านไหนที่อยากจะมาแบบทริปแบบไม่เสียค่าใช้จ่าย ง่ายมากเลยค่ะกติกาง่ายๆเลยค่ะก็เป็นลูกค้าของเราให้เราดูแลนะคะสำหรับระดับ VIP เลยนะคะ
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight's around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you. Ooh, falling in with you. Not the only one doing me, you already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know? Something? You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer now, waiting for you. But the night is slowly.
I just want to say that the moonlight's all around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fall into my love. Let me if you want tonight. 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 Ooh, I think it's slowing down now. More give me hug, more want to talk. A dream like a moment fantasy. Baby, I think about you now. Yeah, the moonlight's all around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fall into my love. Let me if you want tonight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 , tonight. Let me if you want tonight.